สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าครับ โครงรถตัดหญ้าเข็น นะฮะ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆเลยฮะของใหม่ ใหม่เก่าเก็บครับ นะฮะ ตัวหนังสือญี่ปุ่น งานคนละเกรดกับจีนนะครับ นะฮะแน่นหนากว่ากันเยอะเลยนะฮะตอนนี้ ขายเฉพาะตัวโครงนะครับ แค่เพียงแค่ยึดน็อต เอาเครื่องของเราใส่เข้าไปเป็นชุดคลัตช์ใหญ่นะฮะ เครื่อง Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า หรือว่า Robin ตระกูล สี่หนึ่งหนึ่ง ใส่ได้หมดเลยนะครับ นะฮะ เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะของใหม่เก่าเก็บ คันเร่งก็จะเป็นแบบโยกนะครับ สวิตช์ดับ เพียงแค่เอาเครื่องของเรายึดน็อตสี่ตัวใช้งานได้เลยครับ ตัวหัว ตัดนี้จะเป็นชุดสายเอ็นนะครับเป็นของใหม่เลยนะครับ เอ็นเต็มเลยนะฮะ ตัวนี้มีอยู่ประมาณยี่สิบชุดนะครับ ยี่สิบชุด สนใจติดต่อได้เลยฮะ สินค้าของ Made in Japan ของญี่ปุ่นเลยนะไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ดูจานคลัตช์ใหม่กิ๊บเลยครับ แต่ เพียงแค่ นะฮะมีน็อต ชุดสี่ตัวไว้ยึด เพียงแค่ ทิ้งไว้นานครับเก่าเก็บ สนใจติดต่อได้เลยนะครับตู่เชียงใหม่ตู่บริการบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้า ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเลยนะฮะตัวนี้ เป็นเกรดดีเลยนะครับ ใช้งานคงทนเลยครับเกรดญี่ปุ่นของญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับ มียี่สิบกว่าชุดครับ เนี่ยฮะฝากด้วยนะครับตู่เชียงใหม่ครับ